วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สรุปหน่อย วันนี้ยากไหม
ต้องทบทวนเหมือนเดิมแล้วค่ะอาจารย์
เนาะไปทบนะ ไปทบตรงนี้ก่อน
ค่ะ
คุณภาคินเข้าใจลึกซึ้งขึ้นไหม
ครับครับโอ้ชอบอาจารย์ให้อาจารย์อัดมาเลยครับ
ดีดีดีแล้วก็ไปท่องฟังตามเปิดฟังนะ เปิดฟังแล้วก็พูดตาม
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนประโยคเอาอย่างเงี้ยแล้วก็พูดเอาอย่างเงี้ยเอาอย่า lend make a decision
ครับ
make money ก็คือหาเงิน I make money I make a decision ก็คือฉัน I gonna make a decision ฉันกำลังตัดสินใจ make a decision ตัดสินใจท่องเอาเลย
ครับ
Make money ก็คือหาเงินนะครับ make money make a cake พวกนี้แหละ make a mistake ฉันกำลังทำความผิดพลาดใหญ่หลวงอย่างเงี้ย make a mistake I think ก็คือฉันคิดว่า I love you ฉันคิดว่าฉันรักคุณนะ you love me คุณรักฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ เป็นประโยคนี้แหละ
ครับ
เอาไป อันนี้ฟังอย่างเดียว ฟังตามที่ผมแล้วก็พูดตามนะครับ อ่ะฟังนะครับคำว่า become แปลว่ากลายเป็น I become police ฉันกลายเป็นตำรวจอย่างเงี้ย Now I become a teacher now ฉันกลายเป็นครูเรียบร้อยแล้ว อย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ I become rich person ฉันกลายเป็นคนรวยแล้ว now I become poor person ฉันกลายเป็นคนจนอย่างเงี้ยนะต้องเข้าใจนะ ฉันกลายเป็น เข้าใจไหม I become I became คือ I become I become your wife ฉันกลายเป็นภรรยาคุณละแล้ว I become your husband ฉันกลายเป็นสามีคุณแล้ว เออ อะไรอย่างเงี้ย รู้เรื่องไหมครับ I become
ครับ
Become ต้องให้ได้คือกลายเป็น I become ต้องให้ได้ในสมองเลยคำว่า start คำว่า start กับคำ begin กับ start แปลว่าเริ่มต้น I start working today ฉันเริ่มทำงานแล้ววันนี้ I begin working ฉันเริ่มทำงานแล้ววันนี้ I start I begin เข้าใจไหมครับ I start working I begin working I gonna start loving you ฉันกำลังเหมือนจะเริ่มรักคุณ I gonna love you ฉันเหมือนจะรู้สึกว่าฉันจะรักคุณ start loving you อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ start working start อะไรอีกเริ่มต้นอะไร start I gonna start my อะไร my new job ฉันกำลังเริ่มต้นงานใหม่ของฉัน today วันนี้ เห็นไหม start start กับ begin แปลว่าเริ่มต้น I begin ฉันเริ่ม cooking for you ฉันกำลังเริ่มทำอาหารให้คุณแล้ว I begin cooking for you I begin อะไรครับ driving my car ฉันเริ่มต้นการขับรถฉันแล้ว now ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ พอรู้เรื่องไหมครับสองคำนี้ begin start become ต้องให้ได้อยู่ในหัว become คือกลายเป็น
I begin
พูดซิ become
Become.
Come.
Begin.
Become.
Begin.
Begin.
Start.
Begin.
Start.
Start.
Yeah, start แปลว่าเริ่มต้นเห็นไหม start begin ก็เริ่มต้นนะครับ I begin helping you ฉันกำลังเริ่มช่วยคุณอยู่อะไรอย่างนี้ I start help แปลว่าช่วยเหลือนะ helping you now ช่วยคุณอยู่ตอนนี้ เข้าใจไหมครับ Yeah, wait, wait ให้คอยก่อน wait, wait คอยก่อน เข้าใจไหมครับ Bet, bet แปลว่าขอร้อง
ครับ
I bet หรือพนัน I bet you ฉันพนันคุณเลยว่า you อะไรครับ ฉันพนันเลยว่า I bet you you cannot คุณไม่สามารถ love me คุณไม่สามารถรักฉันได้แน่นอนเห็นไหม I bet you you cannot work with me คุณไม่สามารถทำงานกับฉันได้ I bet you you cannot be my friend คุณไม่สามารถเป็นเพื่อนฉันได้ เข้าใจไหมครับ พนันเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ดูแล้ว มันไม่ไหว I bet you you cannot ฉันพนันเลยว่าคุณน่ะ cannot help me คุณช่วยฉันไม่ได้หรอก
ไอ
ไม่สามารถช่วยฉันได้หรอก ฉันพนันเลย เขาว่าเขาจะช่วยอย่างเงี้ยนะ I bet นี่คือพนัน เข้าใจไหมคุณภาคิน
ครับครับเข้าใจครับ I bet
I bet, I bet คือฉันพนันเลยแหละ
you
พนันแล้วมันไม่ใช่อ่ะ I bet you are not my good friend ฉันพนันเลยคุณเป็นเพื่อนที่ดีของฉันไม่ได้หรอก You are not my good friend คุณเป็นเพื่อนที่ดีของฉันไม่ได้
I
my good friend เนี่ยมันต้องอย่างนี้นะครับ เนี่ยพนัน I bet, I bet ฉันพนันเลยว่า I can work, I can work ฉันสามารถทำงานได้
I
พนันเลย ฉันทำงานได้ มันไม่ยาก อะไรอย่างเงี้ย Yeah ต่อไปอีกคำหนึ่งต้องรู้คำว่า bite bite แปลว่ากัด Your dog bite my leg หมาคุณกัดขาฉัน Your dog bite my hand กัดมือฉัน Is bleeding มันเลือดออกแล้วเนี่ย is bleeding. I gonna see the doctor ฉันจะไปหาหมอเราไป see คือไปเห็นหมออะไปหาหมอ I gonna see the doctor now ฉันจะไปหาหมอแล้ว Is bleeding is my bleed is bleeding มันเลือดออกมัน is it is อะไรครับ is not stop มันไม่หยุดอ่ะ เข้าใจไหมครับ Yeah, the wind blow ลม the wind blow Blow my อะไร มันblow my shirt ลมมันพัดเสื้อฉันอ่ะ blow my shirt. I blow the candle your my birthday party. ฉันเป่าเทียน I blow the candle. Candle คือเทียน in my birthday party, my party วันเกิดฉันอ่ะ on my birthday party. อะไรพัด The wind ก็คือลมก็ได้ The wind blow my money. Yeah, I gonna find it. ฉันกำลังไปหามันอยู่มันพัดไปไหนไม่รู้ Where อยู่ที่ไหน Where อยู่ที่ไหน ได้ไหมครับ คุณประนอม
ครับได้ครับ
<laughs> ทบทวนค่ะทบทวน
คุณต้องทบทวนได้กี่รอบ ไปทบทวนกี่รอบวันนั้น
เอ้ยวันนั้นยังหาไม่เจอเลยอาจารย์หาไม่เจอ
เดี๋ยวเขาส่งให้ เดี๋ยวเขาส่งให้นะ
ค่ะ
ถามแอดมินนะครับ Blow blow แปลว่าพัด เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
Build แปลว่าสร้าง I built
วิว
my new home เนี่ยฉันสร้างบ้านใหม่ I built เราสร้างอะไรก็ว่ามา เข้าใจไหมครับ My อะไรดี เราสร้างอะไร My new home น่ะสร้างบ้านน่ะได้นะครับ my home I gonna buy buy แปลว่า build เนี่ยมันแปลว่าสร้าง do แปลว่าทำ make ก็แปลว่าทำคำว่า make คืออะไร make a cake ก็คือทำเค้ก do exercise ออกกำลังกาย do exercise do laundry do laundry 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 ก็คือซักเสื้อผ้า do laundry เห็นไหม do laundry do exercise make a cake ทำเค้กเข้าใจไหมครับทำเค้ก Buy แปลว่าซื้อ sell แปลว่าขาย I buy my old car. I buy my second car ฉันซื้อรถมือสอง second second แปลว่าสอง I buy my second car ฉันซื้อรถมือสอง I buy second car มือสอง at the showroom, at the shop, at the car shop ร้านอะ shop shop คือตัวนี้ครับ shop คือร้าน car shop หรือ showroom car อะไรอย่างเงี้ย รถมือสองเข้าใจไหมครับ หรือว่า second car shop รถมือสอง
ครับ
second car shop รถมือสอง Yeah, I gonna sell my car ฉันจะขายรถของฉัน this year ปีนี้I gonna sell my car. Maybe I have a new car next year. บางครั้งฉันแน่ไม่แน่หรอก ฉันอาจจะมีรถใหม่ปีหน้า next year เข้าใจไหมครับ I catch ก็คือฉันจับ I catch the phone ฉันจับโทรศัพท์เนี่ย catch I catch the bus ฉันไปทันรถบัส I catch the bus I catch the cold ฉันจับหวัด catch the cold หนาวน่ะ cold แต่มันแปลว่าจับหวัด I catch the cold ฉันเป็นหวัด ฉันจับหวัด I catch the cold I catch the bus ฉันไปจับรถบัสไปทันรถบัสน่ะ ถ้า I miss the bus คือฉันพลาดรถบัส I miss the bus miss the bus I miss the bus I miss you ฉันคิดถึงคุณ I miss you ฉันคิดถึงคุณ I catch you ฉันทันคุณอยู่ ฉันเข้าใจอยู่ที่ครูพูด ถ้าบอกว่า I don't catch you ฉันไม่ทันคุณ ก็ต้องบอกว่า say again พูดอีกครั้งภาษาอังกฤษนะ say again.
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get?